เป็นกันเยอะเนาะทางเดินท่อปัสสาวะ <laughs> เหี่ยวติดติดขัดขัดเหี่ยวบ่พุ่งเหี่ยวบ่ออกเหี่ยวแบบกระปิดกระปอยเหี่ยวบ่สุดจากเทื่อนะพี่น้องเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดพอไปเหี่ยวปุ๊บนี่มันก็สิออกแค่นิดเดียวแล้วก็มาปวดอีกนี่นะอันนั้นท่อปัสสาวะตันบอกพวกเจ้าเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าจัดให้ <laughs> ง่ายง่าย รวมถึงคนที่เป็นนิ่วท่อในระบบท่อปัสสาวะนะพี่น้องนะมันไอ้เหี่ยวมันไปมองใดมันติดมันขัดมองใดกะเอาตัวนี้ไปทะลุทะลวงชุดเลยแหละ <laughs> บ่เกินเป๊กสองเป๊กเอากะด้วยหลากหลายวิธีภูมิปัญญาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสรรหาเฮ็ดมาแต่ก็ได้ผลคือกันทุกวิธีทุกภูมิปัญญานะพี่น้องมื้อนี้อีกภูมิปัญญาหนึ่งที่อีสานบ่เจ้าสิเอามาบอกมากล่าวพี่น้องเพื่อ แบบ หายอีหลีแหละพี่น้องนะ อันนี้แน่นอนอีหลีนะครับตามแม่นหูอย่างวะจึงปึงลงไปเลยผุ่นพี่น้อง <laughs> ให้เป็นควยบักใหญ่ยังวะ <laughs> อหย่างบุเนี่ยไผเป็นอาการตามที่ว่ามาเงียวบ่ออกท่อปัสสาวะตัน <laughs> ไปนู่นเขาป้าไปวะที่เนี่ยไป บ่ต้องไปหาเขาเปลืองตังเสียเวลาภูมิปัญญาเฮามีสะยาง <laughs> นี่รู้จักกันดีแล้วนะอันนี้บอกหลายคลิปแล้วหมากโทงเทงหรือว่าพุงพิงหรือว่าหมากเปาะแปะนะเพื่อความเข้าใจนะพี่น้องดอกสีออกสีเหลืองๆแน่นะครับเป็นลักษณะนี่เบิดเลยเอาตามนี่เลยนะพี่น้องนะนี่แหละลักษณะต้นโทงเทงนะครับนี่ก็คือลักษณะหมากของมันนะพี่น้องหวานหอมนะพี่น้องนะถ้ามันสุกนะครับนี่แหละโตที่เฮ็ดให้คนเหี่ยวติดเหี่ยวขัดรวมถึงนิ่วพร้อมเฮ็ดให้เหี่ยวพุ่งกระฉูดเป๊กสองเป๊กเท่านั้นวิธีเอาบ่เขาเอาถึงลำต้นนะพี่น้องเขาหักเอาเลยนะครับ เอาจังเสีย หากเขาบ่เอานะครับเอาเฉพาะลำต้นนี่นะได้มาแล้วลำต้นพี่น้องเสียเอาจากต้นจากงาจากกิ่งก็แล้วแต่นะพี่น้องนะเอาแต่ส่วนลำต้นใบเขาบ่เอาก็ได้เอาก็ได้เพราะเป็นหยังนะครับเอาจังเสียไปตำ นะครับไปตำสดเลยตำแล้วคั่นเอาแต่น้ำนะครับคั่นเอาแต่น้ำแล้วบวกกะเหล้าขาว1ในอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับแล้วก็กินเท่านั้นเองนะครับ เขาเอานี่ไปตำคั่นเอาแต่น้ำนะเข้าใจนะครับแล้วก็ไปบวกกะเหล้าขาวอัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับกินเป๊กสองเป๊ก ปูดเหี่ยวเจ้าบ่อยู่ <laughs> นี่ภูมิปัญญาบ้านเขาง่ายๆคำถามก็ตามมาอีกแล้วว่า สิกินยามใดล่ะวะที่ <laughs> ก็กินยามมื้อแลงก่อนนอนนะพี่น้องขอให้เฮ็ดกินก่อนนอนนะพี่น้องนะ เวลาเขาก่อนเขาสินอนเขาแบบเป๊กจากเป๊กนึงเท่านั้นเองยามมื้อเช้ามานี่ <laughs> พุ่งเบิดละนะเหี่ยวเจ้าออกเบิดละ <laughs> เบิ้งเฮ็ดเบิ้งรสท่าบ่เสียนะเหงื่อไหลสนุกว่าเช็ดหนาก่อน <laughs> ผู้ใดมีปัญหาตามที่ว่ามาเยี่ยวบ่ออกก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮา รับรองว่าเยี่ยวพุ่งอีหลีแหละ ตื่นเช้ามานะครับ อันนี้ดีแน่นอน บ่ได้เสียตังค์ดอก ก็เสียแน่ตั้งแต่ค่าเหล้าขาวละมั้ง <laughs> แต่ก็บ่แพงท่อไปหาเขาดอก <laughs> อันนั้นมันแพง <laughs> นะพี่น้อง <laughs> ค่าใช้จ่ายมันหลายอันนั้น เอาภูมิปัญญาบ้านเฮานี่แหละไปใช้ง่ายๆ เห็นผลดี ดีคือกัน มื้อนี้ก็เมื่อยแล้วแหละ <laughs> ซั่วสิได้แต่ละคลิปก็ โอ้ย เหงื่อออกเป็นปี๊บพู้นแหละ <laughs> เมื่อยซั่วสิแล่นเข้าโป่งเข้าป่า ซั่วสิหานั่นหานี่ได้นะพี่น้อง มันก็ <laughs> คือว่านั่นแหละ เบิ่งตามสภาพเอา อยู่กะป่านี่แหละข้อยอะ <laughs> เบิ่งแล้วก็ให้กำลังใจกันแน่ล่ะ <laughs> แบบที่ว่ากดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็หนังขายยาน่ะ ก็เบิ่งให้เขาเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ